มีความเปลี่ยนบรรยากาศออกมาข้างนอก ทุกอย่างเปลี่ยนไปใหม่หมดเลย จะไม่พูดพร่ำทำเพลงไป NCT หนึ่งสองเจ็ด Switch Feat เอส อาร์ สิบห้า บี เอิ่มถ้าใครตามในทวิตก็จะเห็นแล้วว่ามีความงงกับ เอส อาร์ สิบห้า บี จนต้องไปถามว่า เออ มันคืออะไรอะไรอย่างงี้ ก็ได้ถึงบางอ้อว่า เออ มันเป็นชื่อตอนตั้งแต่ rookie ปี สองพันสิบห้า เป็นฝ่าย boyband เออ ไปดูเลยดีกว่าปะ มีเสียงนกเสียงกาเต็มไปหมด จริงๆดูไปแล้ว สองรอบได้ น้องเตอ อื้อหือเสียงกระมงกระมัง เละ น้องเต้นโคตรน่ารักอ่ะ จำหน้าได้หลายคนแต่จำชื่อได้ สองคน มาร์คเต็น เฮ้ คนแซวเยอะมากอะว่า Pre-debut แม่งหล่อกว่าตอนเดบิวต์แล้ว ก็จริง โคตร fresh โคตรวัยรุ่น โอ้ย ซีนนี้ดี มันเกี่ยวกับอะไรอะ สวิตช์ พลิกหน้ามือไปหลังมือ หรือว่าสวิตช์ไฟฟ้า หรือว่าอะไร อะไร โคตรขยันตั้งชื่อ เอส อาร์ สิบห้า บี งงอยู่กับครึ่งชั่วโมง ตื้อดื้อดื้อ น่ารักดีติดหูด้วย ความเล่นใหญ่นี้ โอ้โอ้โอ้ น่ารัก เย่ มีความเด็ก มีความ fresh สดชื่น น่ารักมุ้งมิ้ง เท่ด้วย ชอบนะติดหูด้วย แต่ว่ายอดวิวขึ้นไม่ค่อยเร็วเลยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปั่นให้เอง จาก อ่า ครั้งที่แล้วเป็น NCT อะไรวะที่เด็กๆ นั่นแหละ ไอเราก็ไม่คิดว่าช่องเราจะมีเด็กดูเยอะขนาดนั้นอะแต่ละคนมารายงานตัว สิบ ขวบมั่ง สิบเอ็ด ขวบมั่ง โอ้แม่เจ้า รู้สึกผิดเลยอะว่าแบบเออเราทำสื่ออะไรอยู่วะ มีเด็กดูด้วย ก็อะไรที่ดีน้องก็รับไว้ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าอย่าทำตาม